สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่องเกียวโตสตูดิโอนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องหมอสองภพใน อี พี ที่สิบสามให้ทุกคนฟังกันนะคะหลังจากที่หมอหอกลับมาอยู่บ้านของปู่เขานึกถึงตอนที่เขาขอไปเรียนเป็นหมอฝังเข็มกับอาจารย์อาจารย์บอกให้เขาไปหาบน้ำที่ลำธารเพื่อลับเข็มให้แหลมคมตอนนั้นเขาโดนอาจารย์ดุว่าลับเข็มไม่แหลมพอเขานั่งลับเข็มแล้วนึกถึงสิ่งที่อาจารย์สอนว่าควรทำสิ่งที่ออกมาจากใจเสมอเขาพูดกับเข็มว่าดีใจไหมที่ได้กลับบ้านหลังจากที่ไปร่อนเร่เสียนานพวกเรามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่กันเถอะปู่ถามว่ากลับมาที่นี่ทำไมหมอฮอตอบว่าสิ่งที่ปู่ให้ผมมาหาคำตอบผมจะหาคำตอบที่นี่ขอรับแล้วก็ขออนุญาตคุณปู่อยู่ที่นี่ปู่พยักหน้าตอบตกลงขณะที่หมอฮอกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หมอช่วยออกมาเห็นแล้วนึกถึงคำพูดของยูแจฮาที่ว่าสักวันหนึ่งหมอฮอจะต้องกลับไปหมอฮอรีบวิ่งมาหาแล้วเรียกแม่นางคนสวยแล้วจับมือเธอบอกให้กินอาหารเช้าก่อนหมอช่วยบอกว่าฉันต้องรีบไปมีคนไข้รออยู่หมอฮอพูดว่าผมนึกแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ผมเลยเตรียมข้าวปั้นไว้ให้ผมทำสุดฝีมือเลยนะแล้วต่อไปผมจะพยายามทำอาหารให้คุณทานทุกวันหมอฮอออกมาส่งแล้วถามหมอชเวว่าลืมอะไรหรือเปล่าหมอชเวก็ถามว่าลืมอะไรเหรอคะหมอฮอเข้าไปหอมแก้มหมอชเวหมอชเวบอกว่าใจฉันแทบหล่นไปอยู่ตะตุ่มแน่หมอฮอบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่า morning kiss ขณะที่ทั้งคู่กำลังสวีทหวานกันอยู่ก็ได้ยินเสียงของพนักงานหมอชเวรีบผลักหมอฮอออกแล้วตีเนียนว่าฉันต้องรีบไปทำงานก่อนแล้วพนักงานกับหมอฮอหยอกล้อกันสนุกสนานหมอฮอดูพนักงานชายว่ามัวทำอะไรอยู่ยังไม่ได้จีบเธออีกหรอเขาบอกว่าเราสนิทกันเยอะขึ้นแล้วนายไม่รู้อะไรด้านหมอชเวก็รายงานการผ่าตัดว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีไม่พบปัญหาใดๆระหว่างการผ่าตัดเมื่อวานแต่ตอนนี้คนไข้ยังไม่ฟื้นอาจารย์หมอเลยบอกให้ดูอาการอีก สองถึงสาม วันอาจารย์หมอตำหนิหมอชเวที่มีความมั่นใจมากเกินไปแต่หมอที่ร่วมผ่าตัดกับเธอบอกว่านั่นเป็นการผ่าตัดที่ยอดเยี่ยมมากหมอชเวเลยพูดว่าเราต้องรอเขาฟื้นก่อนถึงจะพูดแบบนั้นได้ด้านผอ.ก็เจอประธานโจแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจผอ.อีกต่อไปแล้วที่โรงหมอแพทย์ตะวันออกของปู่พนักงานเตรียมการรักษาคนไข้พร้อมกับการเปิดตัวหมอคนใหม่เขาแนะนำหมอฮอกับทุกคนว่าเขาชื่อฮอบงทักเป็นหมอที่แฮมินซอค่ะจะรักษาสุดความสามารถให้สมกับที่พวกคุณเดินทางมาแม่ของหมอฮอมาหาหมอฮอรีบวิ่งไปรับจนลื่นล้มลงทุกคนพากันหัวเราะด้านหมอชเวก็เข้าไปคุยกับคนไข้ว่าฉันทำอะไรให้คุณมากกว่านี้ไม่ได้แล้วดังนั้นฉันจะเชื่อในความมุ่งมั่นของคุณและความรักที่คุณมีต่อครอบครัวทางด้านหมอฮอเขาก็รักษาคนไข้แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้เขาฟังแล้วบอกว่าฉันเจ็บตรงนั้นฉันเจ็บตรงนี้หมอฮอถามพนักงานว่าค่ะควรฝังเข็มให้นางตรงไหนก่อนปู่เข้ามาตรวจแล้วเล่าว่าความเจ็บปวดอยู่ในร่างกายคนบางคนคิดว่าเป็นความเศร้าคุณควรบรรเทาความเจ็บปวดและใช้ชีวิตต่อไป หมอฮอและทุกคนดูมีความสุขมาก คนไข้ทุกคนขอบคุณหมอฮอ ปู่บอกหมอฮอว่าที่นี่เป็นที่ที่พวกเขามาเปิดใจและแบ่งปันความเศร้าและรักษาโรค หมอฮอบอกว่าปู่ก็ต้องรักษาเหมือนกันนะ ปู่เลยบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันและห้ามบอกหมอชเวด้วยไม่งั้นจะไล่ออกจากบ้าน ผอ.มาถามหมอฮอว่าทำไมต้องทำแบบนั้นที่บ้านของประธานคิม หมอฮอบอกว่าถ้าผมไม่ทำอย่างนั้น คุณก็คงไม่ปล่อยผมไปเหมือนกัน ผอ.บอกว่าถ้าผมไปแจ้งความเรื่องใบอนุญาตคุณหนีไม่รอดแน่ หมอฮอเลยตอบว่าคุณเป็นคนทำให้ผม คุณก็ต้องเดือดร้อนเหมือนกัน ขณะที่หมอชเวโดนตำหนิจากอาจารย์หมอเรื่องคนไข้ยังไม่ฟื้น รุ่นน้องของเธอก็ได้รับโทรศัพท์บอกว่าคนไข้ฟื้นแล้ว หมอชเวจึงรีบไปที่ห้องคนไข้แล้วเรียกคนไข้เขาตอบรับและทำตามที่หมอชเวสั่ง ญาติคนไข้เข้ามากอดแล้วขอบคุณ หมอชเวเต้นจนเจ็บหลัง พยาบาลจุงจึงให้เธอลาป่วย สองถึงสาม วัน หมอชเวเจอกับยูแจฮา เขาถามเธอว่าพี่ไม่เสียใจหรอถ้าหากวันหนึ่งเขาต้องจากไป หมอชเวก็ตอบว่าก็อาจจะเสียใจนะ แต่ตอนนี้เขาอยู่กับฉัน ฉันอยากจะทำตามเสียงหัวใจนะ หมอชเวกลับไปไม่เจอหมอฮอ เธอหาเขาทุกที่ทำให้เธอก็รู้สึกกลัวเหมือนกัน หมอฮอเอาข้าวมาให้หมากินอยู่ เขาวิ่งมาหาหมอชเวจนล้ม หมอชเวรีบรับเขาไว้จนตัวเองเจ็บ หมอชเวบอกให้หมอฮอระวังที่นี่มีอันตรายทุกแห่ง หมอฮอกอดเธอและบอกว่าผมสัญญากับคุณแล้วว่าผมจะไม่ทิ้งคุณไว้เพียงลำพังอีก ผมจะระวังให้มากขึ้น ถ้าผมต้องกลับไปอีก ผมก็จะรีบกลับมาหาคุณ หมอชเวซื้อโทรศัพท์ให้หมอฮอพร้อมกับใส่เบอร์ของเธอให้และตั้งชื่อว่าที่รักของฉัน หมอฮอยิ้มน้อยยิ้มไหนแล้วก็บอกว่าถึงตอนนี้ผมจะยังไม่มีอะไรแต่ผมก็มีความสุขมาก หมอชเวสอนหมอฮอแปรงฟันตอนเช้า สอนให้เขาล้างจาน ขณะที่หมอชเวและพนักงานกำลังหยอกเล่นกันอยู่ก็มีชายสองคนร้องขอความช่วยเหลือ หมอชเวตรวจอาการและบอกให้รีบเรียกรถพยาบาล แต่ชายอีกคนก็บอกว่าเราไปที่โรงพยาบาลไม่ได้ ถ้าเราไปจะถูกจับ พนักงานบอกหมอฮอว่าพวกเขาเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายนะ หมอฮอเลยขอลองรักษา เขาฝังเข็มให้คนไข้ตามจุดต่างๆ แต่เข็มอันสุดท้ายมันยาวมากจนคนไข้กลัว ปู่บอกหมอชเวว่านี่เป็นจุดฝังเข็มที่อันตรายที่สุด คนธรรมดาไม่สามารถทำได้หรอก แต่หมอฮอเก่งพอที่จะทำได้ พวกเขาขอบคุณที่หมอฮอรักษาเขาจนหาย หมอฮอบอกปู่ว่าเขาต้องไปที่หนึ่ง หมอชเวขอไปด้วย ยูเจฮามาหาหมอชเวพอดี เขาก็เลยขอตามไปด้วยอีกคน ยูแจฮาบอกหมอฮอให้กลับไปโชซอน แต่หมอฮอบอกว่าผมไม่กลับ ตอนนี้หมอชเวเนื้อหอมมากๆ มีผู้ชายแย่งกันเปิดประตูรถให้ถึงสองคนเลยทีเดียว หมอฮอมารักษาพวกขอทานที่ปู่เคยพามารักษา เขารีบรักษาคนไข้ที่วันนั้นเขาเดินจากไป ขณะที่หมอฮอฝังเข็มหมอชเวก็เป็นผู้ช่วยให้เขา ขณะที่หมอฮอรักษาคนไข้อยู่ก็มีคนมาแอบถ่ายรูป ยูแจฮาเห็นแต่ตามไปก็ไม่ทัน ทางด้านผอ.ก็เข้าไปขอโอกาสกับประธานมินอีกครั้ง ประธานมินเลยบอกว่าให้เขาพาหมอฮอมาฝังเข็มให้คนคนหนึ่งในครอบครัวเขาที่เป็นคนไข้ ชายคนหนึ่งไม่ยอมให้ยูแจฮารักษาเพราะไม่รู้ว่าเขาเป็นหมอ หมอฮอเลยบอกว่าเขาชื่อหมอยูแจฮาเป็นหมอแพทย์ตะวันออกที่เก่งคุณเชื่อใจเขาได้ ขณะที่พวกเขากำลังรักษาคนไข้อยู่ก็มีเสียงนกหวีดดังขึ้น ทุกคนรีบพากันเก็บข้าวของ หมอฮอจับมือหมอชเวแล้วรีบวิ่งหนีไป หมอชเวถามว่าคุณวิ่งทำไม หมอฮอตอบว่าผมไม่รู้เหมือนกันผมวิ่งเพราะคราวก่อนปู่ของคุณก็วิ่ง เพราะปู่ของคุณทำถูกเสมอ พวกเขาสองคนวิ่งไปด้วยกันทิ้งให้ยูแจฮายืนเศร้าอยู่คนเดียว หมอฮอกับหมอชเวมาถ่ายรูปกับไอศครีมกันอย่างมีความสุข หมอชเวทาลิปสติกให้หมอฮอและบอกว่าคุณก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย หมอฮอดีใจที่ได้มาเที่ยวทะเล หมอชเวเห็นรูปหัวใจก็บอกให้หมอฮอดู หมอฮอบอกว่าฮาราเคยบอกว่ามันมีความหมายว่า หนึ่งคือหัวใจ สองคือรักคนอื่น หมอชเวออน ฉันอยากได้บ้าง หมอฮอบอกว่ารอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้าจะเขียนให้ หมอชเวเลยแกล้งบอกให้วาดใหญ่ๆ หมอฮอพาหมอชเวมาอ่านคำว่าออิมรักยอนขยอง หมอชเวจูบหมอฮอด้วยความรัก ระหว่างที่นั่งกินอาหารด้วยกัน หมอฮอก็เห็นเด็กชายกำลังป้อนอาหารให้น้อง แล้วทำให้เขานึกถึงสองพี่น้องที่โชซอน หมอฮอคิดถึงเหตุการณ์ผู้คนบาดเจ็บที่โชซอนทำให้เขานอนไม่หลับ เขาเดินมานอนข้างๆหมอชเวแล้วหลับไป หมอชเวจึงเอาผ้ามาห่มให้เขา แล้วนึกถึงคำพูดของหมอฮอจุนว่าเขาเป็นคนดี ถึงมันจะยากที่จะเปลี่ยนเขา แต่เธอสามารถทำมันได้แน่นอน เธอลูบหน้าหมอฮอเบาๆที่หน้าโรงหมอของปู่ เธอลูบหน้าของหมอฮอเบาๆ ตอนเช้ามาที่หน้าโรงหมอของปู่มีชายสองคนมาหาปู่ เขาถามว่าจำเขาได้ไหม หมอฮอบอกว่าพวกเขาเปลี่ยนไปมากเลย พวกเขาก็คือกลุ่มขอทานที่ปู่เคยไปรักษา เขาบอกว่าวันนี้ที่ศูนย์พักพิงเอาเสื้อผ้ามาให้ เขาก็เลยแต่งตัวดีมาเยี่ยมคลินิก ชายคนนึงบอกว่าเขารู้สึกท้องไส้ไม่สบายมันแน่นๆจุกๆ หมอฮอตรวจชีพจรแล้วก็บอกว่าปกติท้องนุ่มและยืดหยุ่นดี แต่เขาพยายามบอกว่าไม่จริง ตอนนี้เขายังรู้สึกแน่นอยู่เลย หมอฮอจะฝังเข็มให้แต่เขาปฏิเสธ บอกว่าอยากให้ปู่เป็นคนฝังเข็มให้มากกว่า เพราะชินกับการรักษาของปู่ ปู่จึงฝังเข็มให้ตามจุดต่างๆของร่างกายและบอกให้เขานอนพัก แต่แล้วชายคนป่วยก็ล้มลง หมอฮอจับชีพจรและเปิดเสื้อดูก็พบว่ามีเข็มติดอยู่ สักพักก็มีพนักงานกู้ชีพและตำรวจมา ชายอีกคนรีบบอกว่าเขาเป็นแบบนี้หลังจากที่มาฝังเข็มที่นี่ ตำรวจจับปู่ข้อหาประมาทในหน้าที่ทำให้คนไข้ได้รับบาดเจ็บ หมอฮอพยายามบอกว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่ไม่มีใครฟัง หมอชเวตรวจคนไข้และบอกให้พาไปเอ็กซเรย์และเตรียมอัลตราซาวด์หัวใจ ทางด้านสถานีตำรวจ ชายคนนั้นพยายามปรักปรำว่าปู่ฝังเข็มผิดพลาด หมอฮอถามว่าแล้วปู่จะเป็นอย่างไร ตำรวจบอกว่าต้องจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินยี่สิบล้านวอน พนักงานโทรหาหมอชเวเล่าเรื่องของปู่ให้หมอชเวฟัง ตอนนี้ตำรวจก็พาปู่ไปโรงพักแล้ว หมอฮอกับหมอชเวจะช่วยปู่ได้อย่างไร และชายคนนั้นทำแบบนั้นเพราะมีจุดประสงค์อะไร ใครเป็นคนส่งเขามา รอติดตามชมใน อี พี ที่สิบสี่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะ